โอเคครับผมต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ผมก็จะมาทำ The Agency Del ต่อเลยนั่นเองนะเพื่อนหรือการถล่มตึก ไอ เอ เอ นั่นเองนะครับ อันที่สองนี้นะผมได้เงิน สามแสนหกหมื่นสี่พัน นั่นเองนะครับผมจัดการไป เลย
Okay, listen up.
เดี๋ยวผมใน setup แรกนะครับของ The Agency Del นะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมทำการ stealth นะครับ หรือจะไม่ stealth ก็ได้นะครับ เข้าไปดูแผนผังนะครับผมเนี่ยครับผมที่มีเอ่อรปภนะครับผมคุ้มกันอยู่นั่นเองนะครับ ผมก็จะไม่ stealth แล้วกันนะครับผมเพราะขี้เกียจเสียเวลานะครับ นี่ครับผม หน้าตาแผนผังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ทำการถ่ายรูปไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ไอ เอ เอ นะครับพอถ่ายแล้วกด space bar นะครับผมเพื่อส่งนะครับ แล้วเราก็ออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ โอเคผมพอเราออกมาได้แล้วนะครับ เราก็เดินทางไปที่เอ่อทางรถไฟได้เลยนะครับ นี่ครับผมทางรถไฟตรงนี้นะครับ นี่เราต้องมา checkpoint ด้วยนะเพื่อนๆถ้าเราข้ามขั้นเนี่ยคือมันบางทีมันไม่ผ่านนะครับไม่รู้มันเป็นอะไรของเขานะครับโอเคผมพอเราเข้ามาใต้อุโมงค์นี้แล้วนะครับ เราก็เดินทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะเป็นสถานที่ที่เราต้องมาในรอบของ final นะครับโอเคครับผมนี่ครับผมจุดที่เราต้องมานะครับเราก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปได้เลยนะครับ นี่ก็คือข้างหน้าทางเข้านะครับ กดถ่ายปุ๊บกด space bar เพื่อส่งนะครับผมแล้วก็ออกจากตรงนี้ได้เลยนะฮะโอเคครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่ Auto Shop นะครับผมเพื่อไปรับ setup สองต่อได้เลยนะครับโอเคครับผม setup ที่สองนะครับเราก็มาเอาเอ่อ Security Pass นั่นเองนะเพื่อนเราก็ต้องไปเอ่อแถว Sandy Shore นั่นเองนะครับผมโอเคผมพอเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็เคลียร์ทางไปได้เลยนะครับ แนะนำให้เคลียร์ตั้งแต่ไกลๆนะครับผมหรือว่าใครมีรถนะครับ มีคุรุมะอะไรเงี้ยก็จะสบายหน่อยนะครับไอ้เจ้าตัวคนถือ Security Pass มันอยู่แถวในเครื่องบินนะครับโอเคพอเขาตายแล้วเราก็ขับเข้าไปใกล้ๆนะครับ เพื่อเก็บนะครับผมพอเราเก็บได้แล้วนะครับ เราก็ทำการกลับไปที่เอ่อ Auto Shop เราได้เลยนะครับโอเคครับผม setup ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ไอ เอ เอ Security Pass นะครับ ต่อไปแล้วก็เป็นรอบ Final ของเอ่อ The Agency Del แล้วนะครับไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ปืนที่ผมจะใช้นะครับ ก่อนอ่าตอนที่จะไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นปืนกลนี้นะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม รถที่ผมจะใช้นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้ายูโรนะครับสำหรับเจ้าภารกิจ The Agency Del นะครับ
All right, y'all, pay attention. Let me walk you through this one last time.
โอเคครับ ผมพอเราออกมาแล้วนะครับ เราต้องไป จุดที่เราถ่ายรูปไว้นะครับ
Bust up into the I A A,
ในตอนแรก สุดของภารกิจ
find this dealer fool, get him to tell us where his formula's at,
เอ่อตอนที่เรา set up นั่นเองนะ เพื่อน นั่นคือประตูทางเข้านะ
get it, deliver, and then we kick back and count them racks.
ครับ ผมก็จะ เดินทางมาตรงนี้นะครับ
Keep me on speaker. Let me get K in here.
ก็ลงเข้าไปในท่อได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป checkpoint นะครับ
Hey, what's going on, Kay?
Madrazo. You know the buy the recipe. It ain't enough we raiding the I A motherfucking A for this punk ass.
โอเคผมพอเรามาถึงแล้ว นะครับ
He got me out here shaking hands with his punk ass friends and shit.
เราก็ ลงรถได้เลยนะ ครับแล้วเราก็เข้าไปทำภารกิจนะครับผม
Ha!
เนี่ยผมกดตัว E ไปนะครับ
We gotta keep this fool in our pocket,
ก็ใช้บัตรที่ เราได้มานั่นเองนะ
or it's no paycheck. Then we gotta rob this motherfucker too. Just have him call me when you f- all right?
โอเคผมพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะกำจัดไอ้พวกนี้ไปได้เลยนะครับ
Well, there goes the element of surprise, y'all. This gonna be a hard fight. The interrogation cell's upstairs.
ต้องคอยเติม เลือดเติมเอ่อเกราะด้วยนะ ครับเพราะว่า
Soon as you find that dealer, you call K, all right?
คนพวกนี้นะครับเขายิงแรงมากนะครับ
Move back! Asshole! Jesus Christ! You got an injury. Stapley's hit.
อุ๊ยตายเลยนะครับ เราไม่ระวังนะครับ ฝั่งขวานะครับ โอ้สงสัยผมไม่ได้เล่นนานจัดนะครับจำลายการแบบว่าที่บอทมันยืนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการเรียบร้อยเราก็เดินทางต่อเลยครับ ภารกิจนี้ถ้าเรามีเพื่อนด้วยเราก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ แต่อันนี้เราเล่นคนเดียวก็เล่นยากนิดนึงนะเพราะมันต้องยิงเยอะหน่อยนะครับไอ้พวกนี้มันชอบแอบด้วยนะครับ
You close? Soon as you get in there, hang up and call K, all right?
เดี๋ยวผมเข้าจุดเหลืองได้เลยครับ
Hey, what's going on out there? And who the fuck are you, you little bitch? You don't look like the rest of these clowns. Fuck off out of here. Who you calling, your mama? Put that shit away.
What up? Put me on the motherfucking speaker. Recognize this voice, motherfucker?
Shit. Kenny.
What it do? Didn't think I'd find your motherfucking ass in here, did you?
I swear I was gonna call you.
Slap the shit out this whole ass nigga. Let him know where the fuck we coming from.
Oh.
Now get up in that nigga's face and make sure he recognize how serious this is.
You gonna lie to me again? You lucky it's my dog in your face and not me.
What you need to know.
Show him where the recipe is and be quick about it, motherfucker. I said be quick about it, motherfucker.
Yeah, yeah. I'm giving it over. I'm sorry, Holmes.
Little bitch. All right, you got it? Now look at that motherfucker. Make sure he never forget your face and get the fuck out of there.
Fuck me.
โอเคผมเมื่อเราทำการ จัดการเรียบร้อย
Yo, you better start getting out of there.
แล้ว นะครับ
Back the way you came.
เราก็รอรอสองคนที่กำลังจะขึ้นมา นะครับ
Shit, there's Kay calling.
นี่ครับผม
How'd it go, babe?
What up, though? We got this fool tripping.
We know where we headed?
Oh, yeah. Our field agent out there got it in black and white. We just gotta hit the road.
How's the party going?
Shit, I wish my ass was getting shot at while moving up the gears on my motherfucking Hellfire instead. But you know, I'ma stay on the line with y'all.
Aha. Cool.
โอเคผมพอเรากำจัดหมดแล้วนะครับเราก็ออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราออกมาแล้วนะผมตำรวจก็จะล้อมเรานะครับเราก็รีบขึ้นรถนะครับ
Now,
ผม
it should come as no surprise the cops got a fast response time when you raid the fucking I A A.
แล้วขับ ไปที่เอ่อ ออกไปข้างนอกนี้ได้ เลยนะครับ
Buckle up, yo. Get your foot on the gas, get the hell above ground, and then lose them. We're gonna show these fools what a response time is.
โอเคผมพอเราออกมาแล้วนะก็จะมีตำรวจดักเรานะครับเราก็ออกขวาได้เลยนะครับ
Y'all got the location for the recipe, remember?
แล้วก็ตรงไปที่จุดเหลืองได้เลยครับจุดเหลือง เนี่ยจะสปอนอยู่
Get over there.
ประมาณจุดสองจุดนั่นเองนะเพื่อน
Let's get this shit done.
And lose the police while you at it.
คือมาแล้ว แต่นะครับไม่ใช่ว่าทุกคน จะได้แบบผมนะครับในจุดเหลืองนะ
Let's see some driving, y'all.
โอเคผมแล้วก็หนีดาวได้เลยนะครับหนีดาวแนะนำว่าให้ลองหนีดาวก่อนนะครับจะได้
Hey, Kate,
ไม่เสียเวลา
so this Madrazo punk is cool?
มากนะครับ
I think I heard his daddy.
He ain't cool, but he gonna be cool if you get my meaning. He the kind of motherfucker that gives you money just so you know he don't need it.
Shit, we should do some more work for this fool.
Yeah, well, you know, he on the lookout for friends, you know. Not just his daddy's crew. That's why he came to us.
And we ain't gonna disappoint.
เดี๋ยวผมตำรวจมาดักหน้าเราเลยนะครับเราก็จะหนีดาวก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะเราต้องไปขุดอีกนะเพื่อน เดี๋ยวผมเหลือสองดาวแล้วนะครับก็ไม่ยากแล้วนะฮะ เนี่ยผมเราก็มาที่จุดเหลืองได้เลยนะครับ
Alright, but when you get there, keep your nose to the ground. This shit ain't gonna be just laying around. Probably buried somewhere.
โอเค แล้วเขาจะให้เรา หาพวนะครับผม
I don't hear no sirens.
เอ่อหรือว่าที่ขุดหรือจอบ
Good work.
หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
Nothing to distract you from finding that recipe now.
เพื่อนๆเรา ต้องหาตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นจุดที่บอกนะครับ ว่าของอยู่ตรงไหนนะครับ ในจุดเหลืองนี้นะ เราต้องคอยสังเกตนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ประมาณเอ่อสองสามจุดนี่แหละเพื่อนๆอ่านี่นี่นี่นะครับ จะเป็นผวแบบนี้นะครับผมนี่ที่เราต้องสังเกตนะครับ แล้วจะมีหลุมหน้าผวอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็เนี่ยครับผมมาหาของนะครับ คือมันจะสปอนอยู่ สามสี่ จุดนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้จุดเดียวกับผมนะครับ โอเคครับผม พอเราเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กลับไป ขึ้นรถนะครับ
You got it?
แล้วก็ไปส่งของ นะครับผมที่บ้านของ
Who just leave this shit lying around like that?
เอ่อเจ้ามาดาโซนั่นเอง นะ
Someone who's gonna get the I A A all up his ass. Now get up here to the meet. Let's get ourselves paid so I can get the fuck out of this party.
นะครับผมถ้าเราถ้าเรามาตอนที่ตำรวจอยู่นะครับจริงๆมันก็มาขุดได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องคอยเสี่ยงหนีตำรวจนะครับบางทีเราหาของไม่เจอนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ลองหาอ่าหายดาวก่อนนะครับค่อยมาขุดนะครับเวลาเวลาขาแล้วเวลาขากลับนะครับ เราจะไม่ต้องหนีดาวแล้วนะครับเราก็ขับไปที่บ้านของเจ้ามาดาโซโดยตรงได้เลยนะครับ
Hey, can we hurry up out there? You take any longer, this fool's mama gonna find me again.
His mama.
She trying to make me lemonade shit. I think she fucked up. Kinda like her, though.
You are not taking one for the team, Kay.
<laughs> Girl, don't worry about me. Networking is hard working, you feel me? I earned my cut today, motherfuckers. I'ma wait out front for y'all, okay? See you in a second.
เดี๋ยวผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ The Agency Del นะครับผมก็หลักๆนะครับมันจะยากตรงที่เราต้องไปยิงเอ่อกับ ไอ ไอ เอ นะครับผมในตึกนั่นเองนะ โอเคผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ The Agency Del นะครับก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับนะครับผมก็ลองไปหาคนอื่นมาช่วยนะครับเพราะว่ามันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับรถที่ดีที่สุดนะครับก็คือรถที่มีหลังหลังคา lower นั่นเองนะแต่ผมเอ่อเล่นจนแบบว่าชินนิดหน่อยแล้วนะครับมันก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับก็เราก็รู้ลายตำรวจนะครับรู้ลายเอ่อการวิ่งว่าเราต้องวิ่งยังไงนะครับเพื่อให้มันเลี่ยงได้มากที่สุดนั่นเองนะโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ